คืบหน้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยครับ เพราะมีข่าวใหม่ๆมาผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังในทันทีครับผมครับผมสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะครับจะให้มันบรรเทาเบาบางลงก็ต่อเมื่อเรามีวัคซีนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับถ้ายังไม่มีวัคซีนเป็นทางการยังไงเราก็ต้องตั้งการ์ดอย่างนี้ไม่รู้จบรู้สิ้นนะครับแต่ข่าวดีก็คือล่าสุดนะครับทางศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติซึ่งทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับอยู่ในกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมหรืออวนะครับซึ่งก็มีรายงานการติดตามความคืบหน้าของการพัฒนาโรคโควิด สิบเก้า ของทั่วโลกว่าในสัปดาห์นี้มีข้อมูลสำคัญที่น่าตื่นเต้นมาตลอดสัปดาห์โดยมีรายงานผลการทดสอบวัคซีนในมนุษย์ระยะที่หนึ่งและระยะที่สองซึ่งให้ผลที่น่าพอใจโดยเฉพาะวัคซีนที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับซึ่งร่วมกับบริษัทแอสตราเซเนคาประเทศอังกฤษและวัคซีนที่พัฒนาโดยบริษัทแคนไซโนประเทศจีนนะครับซึ่งช่วงเวลาที่น่าจะใช้งานวัคซีนได้จริงนะครับโดยผ่านการทดสอบทุกขั้นตอนและจะผลิตได้ปริมาณที่เพียงพอสำหรับคนซึ่งทางนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกได้คาดการเอาไว้เป็นการคาดการณ์นะครับแต่ก็มีเหตุผลที่รองรับน่าจะเป็นจริงซึ่งน่าจะเป็นในกลางปีหน้าซึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะเริ่มใช้วัคซีนจำนวนหนึ่งที่ใช้ในคนซึ่งจะมีจำนวนจำกัดหลังจากนั้นจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้เรื่อยๆเพื่อให้มีการใช้วัคซีนที่มากเพียงพอนะครับโดยนายแพทย์สิริฤกษ์ก็บอกว่าการประเมินการครั้งนี้คาดว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า น่าจะราคาประมาณ ยี่สิบ เหรียญหรือ หกร้อยยี่สิบ บาท ฉีดคนละสองเข็มเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เปิดเผยราคาคาดการณ์ของวัคซีนนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีราคาชัดเจนออกมาขนาดนี้นะครับสำหรับประเทศไทยมีการดำเนินงานด้านวัคซีนคู่ขนานทั้งสามแนวทางนะครับคือการพัฒนาวัคซีนในประเทศและการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตวัคซีนที่ผ่านการทดสอบแล้วจากต่างประเทศให้ผลิตได้อย่างเพียงพอสำหรับใช้ในประเทศรวมทั้งการเตรียมจัดหาวัคซีนจากทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะครับครับผมนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับยังไงตอนนี้เราก็ต้องตั้งการ์ดกันไว้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกันไว้ได้เลยครับผม